ตำดีๆดิ เออ
น้ำนี่เหรอ
ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาใบตองห่อเดี๋ยวยายจะเผาไฟให้
แล้วก็หั่นแล้วก็อมไง
เผาไฟก่อน เดี๋ยวเอาไปเผาไฟพอมันเย็นแล้วค่อยเอามาอม อมเสร็จแล้วก็
แล้วมันจะแสบไหม
มันก็จะเหม็นฉิวๆในปากนั่นแหละ แต่มันก็จะฆ่าพยาธิในช่องปากได้ ฆ่าเชื้อโรคในช่องปากเรา แล้วทีหลังอย่ากินของหวาน ของหวานอย่ากิน ขนมหวานเนี่ยอย่ากินเยอะลูก จำไว้เนี่ย มันมีอะไรมั่งที่ยายสอนอะมีอะไรมั่ง
มีอะไร
เกลือ
เกลือแท้
โหระพา กระเทียม พูดสิ เกลือ
เกลือ
โหระพา
โหระพา
กระเทียม
กระเทียม
สามอย่าง